สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายนิดก็จะพาเพื่อนๆมา อบนะคะ อบเนื้อแดดเดียวนะคะยายนิดก็ซื้อหมูมานะคะ เนื้อหมูมาแล้วก็ ทำเป็นเนื้อแดดเดียวนะคะ ซื้อเนื้อหมูมา2 กิโล 3 ขีดนะคะ ก็ได้เท่านี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทอดไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ทอดกินไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ตากแห้งไป1แดดนะคะเพื่อนๆก็ได้ประมาณนี้อย่างนี้ก็จะเอาเข้าเตาอบนะคะเอาเข้าเตาอบเพื่อว่าอบให้มันสุกไปเลย แล้วก็จะแบ่งใส่ถุงแล้วก็เอาเข้าช่องแข็งนะคะ แล้วก็จะพาทำอะไรอีกนี่คืออ่อมนะคะ จะทำอ่อมไก่นะคะ เครื่องแกงนะคะ ใส่เครื่องแกงลงไปแล้วนะคะเพื่อนๆพริกก็ตำใส่เยอะเลยนะคะอ่อมไก่นะคะ อ่อมไก่ใส่ผักชีเนาะ มาดูกันค่ะเพื่อนๆ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็มีน้ำปลา มีเกลือ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ ยายนิดไม่ได้ใส่ปลาร้าเด้อพี่น้องจ๋านะคะ ปลาร้า อึดปลาร้าค่ะ ปลาร้ามันน้อยเนาะ ก็เลยซิบุใส่นะคะ แพงไว้ใส่ตำมะฮุงเนาะพี่น้อง มาดูกันค่ะ เดี๋ยวจะเอาเข้าเตาอบนะคะ เดี๋ยวจะเอาเนื้อเข้าเตาอบเนาะ ก็เอาเนื้อเข้าเตาอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็มาดูแกงกันนะคะเพื่อนๆ แกง โอ้ย ต้องคนแล้วนะคะ ต้องเปิดอันนี้ก่อน ใส่เกลือลงไปเลยนะคะเพื่อนๆ เกลือน้ำปลานะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เกลือ เยอะๆหน่อยเพราะว่าเราไม่ใส่ปลาร้าเนาะ ที่ไม่ใส่เพราะปลาร้ามีน้อยนะคะเพื่อนๆก็ต้อง เก็บไว้ใส่ส้มตำเนาะไม่ใส่น้ำปลาเยอะๆน้ำปลาเรามีเยอะนะคะ เดี๋ยวก็แกงไปเรื่อยๆค่ะเพื่อนๆ คราวนี้เราก็จะใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ มะเขือส้มนะคะ ใส่มะเขือส้มลงไปนะจ๊ะ เพื่อที่จะได้ออกเปรี้ยวๆหน่อยนะคะ ใส่มะเขือส้มลงไป แล้วก็กะหล่ำด้วยนะคะเพื่อนๆ กะหล่ำนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวผักชีเราก็ใส่ทีหลังนะคะ ตอนที่เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ให้เขาทำการคุกกิ้งไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แกงก็สุกแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะมาใส่ผักชีนะคะ ผักชีต้นหอมนะคะเพื่อนๆใส่ต้นหอมลงไปนะคะ อ่อมไก่ผักชีเนาะแต่ว่าผักชีเยอะเลยนะคะ คิดว่าหม้อนี้คงจะเผ็ดมากๆเลย ทีนี้ใส่พริกลงไป1กำมือนะคะพริกแห้งนะคะ กำมือใหญ่ๆเลยนะคะก็ กำได้เท่าไหร่ก็ไปหยิบเอามาเป็นกำๆเลยนะคะมากำ คิดว่าคงจะเผ็ดมากเลย ตามความคิดนะคะ จะใส่ผงปรุงรสลงไปนะคะ1ช้อนชา ใส่ โอ้ย มาชิมดูนะคะ ว่าจะยังไงนะคะ เผ็ดมากเลยค่ะเพื่อนๆแต่ว่าความเค็มความอะไรนี่คือได้แล้วนะคะ ไม่ต้องเติมอะไรมากมายแล้วนะคะ ยกลงเลย แต่ว่าเผ็ดนะคะเผ็ดเผ็ดมากๆเลย ใส่มะเขือส้มลงไปนะคะจะได้เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆนัวๆนะคะเพื่อนๆมาดูตอนที่ตักใส่จานเนาะ แกงก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะอร่อยมากเลยค่ะชิมดูแล้วอร่อยแซ่บนัวนะจ๊ะ เผ็ดนะคะเผ็ดมากเลย แกงอ่อมไก่ใส่ผักชีนะจ๊ะ ทีนี้เราก็จะมาดู พาเพื่อนๆมาดู เนื้อนะหมูนะคะหมูแดดเดียวนะคะหมูแดดเดียวของเรานะคะ ควันร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆมาชมหมูแดดเดียวค่ะ เห็นไหมคะเดี๋ยวนี้ก็จะ เอาขึ้นมาจากเตานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาขึ้นมาจากเตานะคะ หมูแดดเดียวก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ชิมดูแล้วอร่อยมากเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ หมูแดดเดียวนะคะ หมูแดดเดียวอบนะคะ ก็จะ เก็บใส่ถุง แล้วก็จะเอาเข้าช่อง แช่แข็งไว้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่า เวลาเราจะกินก็เอามาอุ่นไมโครเวฟนะคะ น่าทานไหมคะ เชิญหยิบได้เลยค่ะเพื่อนๆ เชิญหยิบได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ กับข้าวของเราวันนี้นะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ชิมดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยแซ่บนัวนะคะ แกงก็อร่อยมากเลยนะคะเพื่อนๆ ขอฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะเพื่อนๆ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ก็อย่าเจ็บอย่าป่วยนะคะ อยู่ที่ไหนก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะเพื่อนๆ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะเพื่อนๆนะคะ แกงอ่อมไก่ใส่ผักชีนะคะ ในหม้อก็ยังเหลืออยู่นะคะเพื่อนๆ ในหม้อก็ยังเหลือเต็มเลยนะคะ แกงเยอะ ก็จะมัดใส่ถุงไว้นะคะ ไว้กินตอนที่เราทำงานเนาะ เวลาเหนื่อยๆมาก็อุ่นแค่อุ่นในไมโครเวฟนะคะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันค่ะ น่าอร่อย น่าอร่อยนะคะ กินกับข้าวเจ้านะคะ ไม่ได้ทำข้าวเหนียวนะคะ วันนี้ ยายนิดไม่ได้ทำข้าวเหนียวนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะเพื่อนๆ